สวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้า อากาศดีดีค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งดอกลูกพีช หรือว่าดอกลูกท้อบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ดอกของเขาเนาะ ออกดอกตะอ้อตะแอกำลังบานค่ะ สีสันสวยงามค่ะ ลมพัดเย็นสบายๆ อากาศดีดีค่ะ บ่ฮ้อนบ่หนาว เล่นอยู่ค่ะ ดอกของเขาก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เห็นส่ำนี้ก็มีหน่วยให้กินอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เบิ่งผีเสื้อค่ะ โอ้ บ่แม่นผีเสื้อ ผึ้งน้อย <laughs> กำลังผสมเกสร เอา บินหนีซ้ำ นี่ค่ะ จอบเบิ่งผึ้งน้อยค่ะ ผึ้งน้อยกำลังหลายหลายค่ะ ระวังมันสิตอดตาจักมื้อหนึ่งอยู่ค่ะนี่ <laughs> ไปใกล้มันหลายนั่นนะ จอบเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ความสุขของคนมักธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนะ ใกล้สิหมดหนาวแล้วจ้า อากาศดีดีค่ะ อยากให้อากาศดีๆจั่งซี้เด้เนาะ บ่ฮ้อนบ่หนาวค่ะมื้อนี้ พุ้นนะคะ ท้องฟ้าก็แจ่มใส ก็ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องของแม่ปีน่าหมาน้อยเนาะค่ะเนาะ ไปละจ้า เก็บภาพบรรยากาศดอกลูกพีชกับผึ้งน้อยมาฝากค่ะ